สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผมอดำรงนะครับผมนะ ก็ในช่องทางก็ YouTube ก็จับแพะชนแกะนั่นแหละครับผม ตัวนี้ก็คือไม่ใช่นะครับผมนะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้คือจะเลิกใช้แล้ว คือตัวนี้เป็นแผนผังตารางหวยนะครับ หวยไทย หวยฮานอย หวยลาวนะครับผมนะ คือตารางล็อกนั่นแหละครับผม ตารางล็อก ก็ให้ท่านสมาชิก ผมเคยลงให้ท่านสมาชิกไว้แล้ว แต่ทีนี้ตัวตัดผมจะตัดให้สมาชิก ยังไงมันขึ้นอยู่ที่ตัวหวยไทยมันจะออกนะครับผมนะ ตัวหวยไทยที่จะออก งวดนี้มันออก 03 03 ถ้ามี 0 เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูก่อนนะครับผมนะ งวดที่แล้วออกอะไรเนาะ 07 หรือเปล่าครับ หรือว่าอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมนะ ผมก็ไม่ค่อยใส่ใจด้วยว่าหวยมันจะออกอะไร น่าจะใช่นะครับผมนะ น่าจะใช่ งวดนี้ออก 603 ครับผม 603 603 นะครับผมนะ 603 มันก็ถ้ามีหลักศูนย์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 0 นะครับผมนะ ผมจะลงไว้ให้หมดนะครับผมนะ ตัวที่เลข 9 ครับผม หลัก 9 ก็มี 93 นะครับผมนะสำหรับตารางสูตรนี้ก็ผมลงไว้ให้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับผมนะ 2563 2564 ครับ ต่อไปเลยครับ ถ้ามันยังเดินอยู่ที่สูตรนะครับผมนะ ก็ต่อไปเลย ถ้ามันยังเดินต่อเนื่องไปอีกก็ 65 นะครับผมนะ ก็คือว่าตารางตัวนี้มันก็ใช้ได้สำหรับตัวเลขที่จะเอามาตัดเอามายังไง มันจะมีวิธีทำนะครับผมนะ วิธีทำผมจะบอกให้ท่านสมาชิกดู วิธีทำก็คือว่าเรียงเบอร์ผมก็หายไปไหนไม่รู้ผมก็ เดี๋ยวนะครับผมนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาก่อนว่ามันมาอย่างไง395เลย39515เนาะที่มันออกงวดที่ผ่านมาเนาะเอ้ยไม่ใช่307ครับที่มันออกงวดที่ผ่านมานะครับผมนะ307ให้ท่านนับไปเลยนะครับผม5 step นะครับผมนะ นับไป5 step สมมุติว่า 07 08 09 01 07 08 09 01 02ครับผม5 step นะครับผมนะ5 step คือถ้าเลขมี0ท่านตัด0ตัวนี้เลยครับนะครับผมนะ จะเข้าใจไหมเนาะ สมมุติว่า07ครับผมท่านได้0มาหวยออกงวดที่แล้ว307ท่านได้เลข0มาปุ๊บมี0แน่นอนท่านนับไปเลยครับ มันออก07 07อยู่ในนี้ไม่มี08แต่08นี่คือเรา เอาทิ้งเลยนะครับผมนะ08 09 00 01 02คือตัดทิ้งครับผมมันจะเหลืออยู่ที่03 06 05นะครับผมนะ03 06 05คือวิธีตัดนะครับผมวิธีตัดนะครับผมนะ สำหรับงวดนี้มันก็ออกอยู่ที่03นะครับผมนะ03ถ้ามีเลข0ครับผมถ้ามีเลข0นะครับผมนะถ้าท่านได้เลข0มา ถ้าออก03 03ก็มี04 05 03 04 05 06 07ครับเหลือ01 08 00ครับถ้าได้เลข0มาก็คือว่าตัดอย่างนี้นะครับผมนะวิธีตัดนะครับผมนะ สมมุติว่าถ้าได้เลข9มาครับผม อย่างนี้นะครับผมถ้าได้เลข9มานะครับ มันออก95ของงวดที่ผ่านมามันออก95นะครับผมนะ ไม่รู้น่าจะใช่นะครับผม30อะไรนะผม แหมเรียงเบอร์ก็ เดี๋ยวนะครับเรียงเบอร์ก็ ผมก็ไม่ค่อยสนใจเรียงเบอร์307หายไปไหนไม่รู้เมื่อกี้นี่307 30797ครับ นี่นะครับผมนะ30797ครับ ที่มันออกนะครับผมนะ30797 97ไม่มี98 98มีตัดทิ้ง99มีตัดทิ้ง97 98 99 90 91 5พอดีครับเหลืออยู่94 93 94 96ครับ เข้าใจไหมครับผมนะ ให้นับไป5 step ครับผมที่มันออก97 97ท่านก็นับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู ในตารางเลขล็อกนะครับผมนะตารางเลขล็อก อธิบายให้9นะครับผมนะ9มันออก95ไอ้97ครับ97ตัวนี้ นี่ครับนับไปนะครับ97 97มี97ไม่มี98ครับ99 5ครั้งนะครับผมนะ99 90 91 เข้าใจยังครับผมคงเข้าใจนะครับ97 98 98มีตัวนี้97คือเลขเดิมนะครับผมนะ97 98คือตัวนี้มี99มีครับ91ครับ ตัวนี้นะครับผมนะ91มีครับ92ครับ เนี่ย92คือในนี้ไม่มีนะครับคือนับไป5 step ครับจะเหลืออยู่ที่ ดูนะครับผมนะ93 96 94ครับ วิธีตัดนะครับผมนะเหลืออยู่ที่3ชุดตลอดนะครับผมนะเหลืออยู่ที่3ชุดตลอด93 96 94ครับ เนี่ยถ้าได้เลข9มานะครับผมนะมาตัดในตารางเลขล็อกตัวนี้นะครับผมนะ ครับผมอย่างที่ผมบอกครับ วิธีทำอาจจะ ซับซ้อนนิดนึงสมมุติว่าท่านได้เลข2มา มันต้องมีวิธีทำนะครับผมนะมันต้องคิดกันนิดนึงวิธีทำได้เลข2มาท่านมาตัดครับ มาตัดนะครับผมนะท่านอาจจะไล่เลข2 3 2 4 2 5 2 6ถ้ามันออกเลข2นะครับผมนะ ถ้ามันออกเลข2ท่านก็มาตัดตัวนี้ สมมติว่ามันออก2 5 2 5 2 6 2 7ท่านก็ไล่ไปทีนี้มันเหลือ2เท่าไหร่ จุดนี้อาจจะเหลือ2 0 2 4 2 2 2 2 4ก็ได้คือ3ชุดนี้อย่างนี้นะครับผมวิธีตัดนะครับผมนะ ก็ใช้ได้ทั้งปีครับผม2564ตัวนี้นะครับผม ชุดนี้นะครับผมนะเอาแคปไว้ก็ได้ครับ0อะไรเนี่ย0กับ1ครับ2กับ6 3กับ7 4กับ8 5กับ9นี่นะครับผมนะ นี่ครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ที่ผมทำไว้นะครับผมนะแคปหน้าจอไว้ใช้ได้ตลอดนะครับผมนะฮานอยก็ใช้ได้นะครับ ฮานอยก็ใช้ได้ลาวก็ใช้ได้ครับผมตัวนี้แต่มันขึ้นอยู่การวิธีที่จะมาจับ สมมุติว่าท่านบวกลบคูณหารแล้วท่านได้เลข1มาท่านก็เอามาจับชุดนี้แล้วก็ทำอย่างที่ผมบอก คงเข้าใจนะครับผมนะตารางเลขล็อกของ หวยไทยหวยเวียดนาม และก็หวยลาวครับผมขอให้ทุกท่านรู้ว่านี่คือเป็นแนวทาง เพื่อไปดู ประกอบกับ อาจารย์ท่านอื่นแค่นั้นเองสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงพอเท่านี้นะครับผมนะขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ